คุณเคยได้ยินเสียงกระดิ่งโรงเรียน ดังขึ้นเองตอนไม่มีใครอยู่ไหม โรงเรียนห้วยด่านจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สิบห้า ปี หลังเกิดเหตุนักเรียนทั้งห้อง หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในชั่วโมงเรียนสุดท้าย ตั้งแต่นั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อาคารเรียนหลังเก่าอีกเลย แต่เมื่อเดือนก่อน กลุ่มวัยรุ่นสามคนเข้าไปถ่ายคลิปในนั้น และสิ่งที่พวกเขาบันทึกได้ยังไม่มีใครลืม เวลาห้าโมงเย็น กลุ่มวัยรุ่นเริ่มสำรวจอาคารเรียน พวกเขาหยุดอยู่ที่ห้องเรียนม สองทับสาม ไฟฉายส่องไปเห็นกระดานดำที่มีข้อความว่า เงียบหน่อยกำลังเรียนอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย จู่ๆ เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นจากชั้นสอง พอพวกเขาขึ้นไป ห้องเรียนสุดทางประตูเปิดแง้ม และข้างในห้องเรียนมีโต๊ะเก้าอี้เรียงเป็นระเบียบ เหมือนมีบางอย่างเตรียมไว้ต้อนรับ ทันใดนั้นไฟดับพรึบ เสียงหัวเราะเบาๆลอยมา กล้องของพวกเขาจับภาพเด็กหญิงชุดนักเรียนสีซีดกำลังเขียนอะไรอยู่บนกระดาน แต่เมื่อซูมเข้าไปไม่มีหัวไม่มีหน้า และกล้องก็ดับไปในทันที วันรุ่งขึ้น มีคนพบกล้องของพวกเขาวางอยู่หน้าห้องมสองทับสามพร้อมข้อความเขียนด้วยลิปสติกแดง อย่าลืมทำการบ้านนะ พวกเขาทั้งสามคนไม่มีใครกลับบ้านอีกเลย